วันนี้มันมีอีกเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่พูดก็ไม่ได้เพราะเวลาเราพูดเรื่องการเมืองบางทีมันดูเหมือนไม่กระทบกับประชาชนแต่ผมอยากจะย้ำว่าการเป็นประเทศที่การเมืองไม่ดีเนี่ยมันกระทบกับประชาชนนะครับภาพที่ทุกคนเห็นนี่คือภาพที่หลายคนอาจจะเห็นไปแล้วแต่เป็นภาพของผู้นำประเทศมาเลเซียนะครับที่เขากำลังคุยนะครับเรื่องของการที่ Google นะครับจะ ไปลงทุนในประเทศมาเลเซียภาพนี้เป็นภาพจากกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการลงทุนของมาเลเซียนะครับรัฐมนตรีด้านการลงทุนของ กระทรวงการลงทุนของมาเลเซียเขาได้เผยแพร่ภาพที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับอันวาอิบราฮิมเนี่ยเจรจาอยู่กับคุณรุตโทรัตน์นะครับแล้ว ประธานบริษัท Alphabet นะครับแล้วก็ CFO นะครับของ Alphabet นะครับรวมทั้งผู้บริหารของ Google นะฮะซึ่ง ข่าวปรากฏเป็นที่แน่ชัดทั่วโลกแล้วนะครับไม่ว่าจะใน AP นะครับ CNBC นะครับสำนักข่าวธุรกิจระดับโลกนะครับ The Star นะครับสำนักข่าวสื่อชื่อดังของประเทศ มาเลเซียนะครับ CNN นะครับข่าวทุกแขนงทั่วโลกวันนี้รายงานตรงกันหมดและสื่อไทยก็รายงานไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะครับว่า Google นะครับจะมีการลงทุนทั้งสิ้นเดี๋ยวเอาโลโก้ตาสว่างกว่าออกไปก่อนนะครับเพื่อไม่เกะกะสายตาท่านผู้ชม QR code ที่ท่านผู้ชมจะสนับสนุนผมด้วยการสแกนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนมันบังวิสัยทัศน์นะครับ 007297706 8 ธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนได้นะครับข่าวทั่วโลกรายงานเหมือนกันหมดนะครับว่า Google เนี่ยเขาจะลงทุน 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐในประเทศมาเลเซียนะครับและในการลงทุน 2,000 ล้านเหรียญของสหรัฐของ Google ในประเทศมาเลเซียเนี่ยอ่านข่าวนี้แล้วมันเจ็บใจนะครับเพราะว่าเป็นการลงทุนทำ Data Center แล้วก็ Cloud Hub ในประเทศมาเลเซียนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยเคยประชาสัมพันธ์ให้คนไทยนะครับตื่นเต้นดีใจว่าจะสามารถดึงการลงทุนของ Google มาในประเทศไทยนะครับได้ แต่ปรากฏว่าในสุดแล้ววันนี้นะครับ Google ประกาศแล้วว่าเขาจะลงทุน 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ 73,526 ล้านบาทนะครับในประเทศมาเลเซียนะครับจะลงทุนทำอะไรนะครับในสำนักรายงานข่าวของ AP นะครับแล้วก็ในคำแถลงของกระทรวงการลงทุนของมาเลเซียเองนะครับรายงานข่าวบอกแบบนี้ว่า Google นะครับจะลงทุนทำ Cloud Hub นะครับซึ่งก็จะเป็นรากฐานของอุตสาหกรรม Cloud ทั้งหมดในประเทศ มาเลเซียและในภูมิภาคแห่งนี้นะครับ Cloud Hub มูลค่าเกือบ 70,000 ล้านบาทที่ Google จะทำนั้นจะเป็น Data Center แห่งแรกของ Google ในมาเลเซีย แล้วก็จะมีการทำ Google Cloud Hub นะครับซึ่งจะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในมาเลเซียนะครับก่อนหน้านี้ Microsoft ก็ประกาศนะครับว่าอีก 4 ปีข้างหน้าจะลงทุน 2,200 ล้านเหรียญสหรัฐด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์และปัญญาประดิษฐ์ในประเทศมาเลเซียนะครับนี่ก็คือ ตัวเลขนะครับซึ่งคุณอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียบอกว่าการลงทุนครั้งนี้จะดึงเงินเข้ามาเลเซียได้ 3,200 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็สร้างงานได้ 26,500 ตำแหน่งนะครับใน ภายในปี 2030 นะครับก็คือในปี 6 ปีหลังจากนี้ไปนะครับ Google บอกว่าศูนย์ Hub Cloud Hub ของเขาเนี่ยจะสร้างที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่รัฐเซลังงอตอนกลางของมาเลเซียนะครับประเทศมาเลเซียจะเป็นประเทศ 12 ที่ 12 บนโลกที่มี Data Center ของ Google และมี Google Cloud Hub นะครับ ซึ่งก็จะทำให้มาเลเซียนั้นคืบหน้านะครับในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเศรษฐกิจด้าน Information Technology อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเรื่องนี้คนไทยลุ้นนะครับว่า จะเกิดขึ้นในไทยแต่ดูเหมือนว่าความชัดเจนของมาเลเซียแซงไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ในตอนแรกนั้นรัฐบาลคุณเศรษฐาจะมีการประโคมข่าวเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตามน่าสนใจนะครับว่าในคำแถลงของ Google นะครับรวมทั้งในคำชี้แจงของผู้นำมาเลเซียนะครับเขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับเขาบอกแบบนี้ว่าการเกิด Data Center นะครับและ Cloud Hub ของ Google ในประเทศมาเลเซียนั้นจะทำให้ มาเลเซียนะครับเดินหน้าสู่การเป็นประเทศที่เจริญนะครับการมีระบบโครงสร้างต่างๆที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้มาเลเซียนั้นไม่ตกเวทีหรือขบวนรถไฟของการพัฒนานะครับซึ่ง ธุรกิจนะครับ Data นะครับเศรษฐกิจแบบดิจิทัลเป็นเศรษฐกิจที่ มีความสำคัญนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่ เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซียในวันนี้นะครับซึ่งก็ ทำให้ประเทศไทยเองนั้นก็คงจะต้องเร่งรีบนะครับในการที่เราจะ ไม่ตกกระบวนจากเรื่องนี้นะครับวันนี้เราถูกมาเลเซียแซงไปอีกแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลคุณเศรษฐาทำให้คนไทยคิดว่าเรามีโอกาสจะ แซงมาเลเซียได้ซึ่งจริงๆเราก็ถอยหลัง กว่ามาเลเซียอยู่แล้วนะครับนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียก็บอกว่าการลงทุนของ Google เป็นสัญญาณของความเชื่อถือในต่อระบบการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจของมาเลเซียนะครับบางคนบอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวนะครับแต่ถ้าฟังนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียก็คือเกี่ยวนะครับ Google แสดงถึงความมั่นใจในระบบการเมืองการปกครองของมาเลเซียซึ่งประเทศไทยนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่มีนะครับนี่คือข่าวไม่ค่อยดีสำหรับประเทศไทยในวันนี้นะครับในบรรยากาศที่การเมืองแบบลับลวงพรางครอบงำประเทศของเราอย่างไม่เห็นหัวประชาชนอย่างไม่เกรงอกเกรงใจประชาชนส่วนการเมืองที่สร้างความเจริญกับประเทศนั้นไม่ค่อยได้รับความสนใจนะครับวันนี้มาเลเซียแซงเราไปอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมแซวกันมาเลเขาไปไกลแล้วโยงยุ่งแต่เที่ยวบินไทยจะเป็นฮับอะไรดีๆของเขากี่โมงคุณ AB บอกว่าเสียงเบามากเสียงเบาจริงหรือเปล่าครับเมื่อกี้ตอนต้นทุกคนไม่ได้บอกว่าเสียงเบาเลยนะฮะคุณ AB ลองเล่นลำโพงตัวเองดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอย่างไงนะครับ คุณสุชีพบอกว่าอยากแซงก็แซงไปเราเน้นขายพระพมา คุณครอบครัวเอมี่บอกว่าเคยสนับสนุนรายเดือนแต่ตอนนี้บัตรเครดิตที่ใช้ทูมีปัญหาธนาคารยกเลิกบัตรรอได้บัตรใหม่แล้วจะสนับสนุนต่อขอบคุณมากนะครับ โอเคมีการแซวเรื่องอาด้วยนะครับ มีโดนแซวนะครับขอบคุณคุณวิมลแดงด้วยนะครับที่สนับสนุนกันเข้ามาคุณวิมลแดงก็เป็นอีกท่านนึงที่สนับสนุนกันอย่างต่อคุณธนัทการมาแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณนิติพลมาแล้วขอบคุณมากๆนะครับ คุณฟ้าบอกว่าไม่แคร์โซตัสเข้าปีหนึ่งด่ารุ่นพี่จริงๆผมไม่ได้เข้าแล้วด่ารุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เขาจัดกิจกรรมรับน้องแล้วมันยังไงดีอ่ะมันทะลึ่งนะครับก็คือให้รุ่นน้องเนี่ยเอาอะไรอ่ะเอามะเขือมาผูกกับเชือกนะครับมะเขือแบบยาวๆอะครับมาผูกกับเชือกแล้วห้อย ตรงเป้ากางเกงนะครับแล้วก็เอามะนาวมาผูกตรงเอวสองข้าง นะครับเพราะฉะนั้น น้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงผมก็จำไม่ได้มันนานแล้วเนี่ยนะครับรุ่นพี่ก็จะเอาเชือกมาผูกแล้วก็มีมะเขือห้อยตรงกลางเอวแล้วก็มีมะนาวสองข้างห้อยแล้วก็ให้คอยกัดกันอย่างเงี้ยมันก็ทุเรศจริงๆนะครับผมว่ามันก็ทุเรศจริงๆนะครับ แล้ว ก็ในเมื่อพวกที่เป็นปีหนึ่งด้วยกันให้ผมเป็นตัวแทนผมก็ต้องทำหน้าที่ในการพูดสิ่งที่ผมคิดว่าเฮ้ยเรามาเรียนมหาวิทยาลัยเราไม่ควรจะมีการรับน้องด้วยเรื่องทุเรศแบบนี้ครับผมเข้ามหาวิทยาลัยผมไม่ได้คาดหวังจะมาเจอการรับน้องทุเรศแบบนี้ที่มันดูแล้วมันคือการสื่อเป็นเรื่องเพศชัดๆนะคุณเอามะเขือยาวมาห้อยตรงเป้ากางเกงไงแล้วก็เอามะนาวมาห้อย สองลูกตรงเป้ากางเกงเหมือนกันมันคือเรื่องเพศล้วนๆน่ะแล้วเรียนมหาลัยมันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงคุณมาทำอย่างนี้แล้วนักศึกษาที่เป็นผู้หญิงเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะหรือแม้กระทั่งนักศึกษาเป็นผู้ชายอย่างผมผมก็ไม่ชอบเรื่องแบบนี้ครับ ก็พอให้ผมพูดขอบคุณรุ่นพี่ผมก็พูดแบบนี้ครับว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันสะท้อนถึงการ คุกคามทางเพศและเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงความเป็นโรคจิตนะครับปรากฏว่าพี่ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เลยนะครับผมยังจำได้เพราะพี่ที่ร้องไห้เนี่ยเป็นพี่ที่ตอนที่ผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งเนี่ยดีกับผมมากเลยจำได้เลยว่าแกชื่อพี่จุ๋มพี่จุ๋มร้องไห้แล้วก็บอกว่าทำไมน้องศิโรตม์พูดกับพวกพี่แบบนี้ นะครับแต่ผมก็ต้องพูดนะครับเพราะว่าก็ให้ผมเป็นตัวแทนนะครับผมคงไม่สามารถพูดได้ว่ากิจกรรมแบบนี้มันทำดีไปหมดนะครับผมก็ต้องวิจารณ์ตรงๆนะครับหลังจากนั้นก็เพื่อนๆไม่ค่อยคุยด้วยในคณะนะครับ เนี่ยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับคุณวิมลแดงก็บอกว่าจ่ายค่าเข้าชมอาจารย์ถ้าทันนะครับบางครั้งไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่แซวกันเข้ามานะครับคุณธนัทการแจกโรโรมาเมื่อวานก็ไปแจกที่รายการป่าต่อยวันนี้แจกที่รายการอาจารย์กุ๊กไก่อ๋อแล้วคุณธนัทการไปแจกที่รายการป่าต่อยด้วยครับขอบคุณมากเลยนะครับ คุณฟ้าบอกว่าอาจารย์อย่าน้อยหล่อเท่ที่สุดด้านความเซอร์อ่ะขอบคุณมากนะครับทุกคนที่แซวกันเข้ามานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องของ Google นะครับเรื่องของการเมืองที่วันนี้ประเทศไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในแง่ของการเมือง เรื่องของคุณทักษิณกันบ้างนิดนึงนะครับว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยแนวโน้มต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าการที่คุณทักษิณโดนคดี 112 นั้นมันทำให้บารมีคุณทักษิณเนี่ยหมดไป ถ้าถามผมเนี่ยนะครับ ระดับเหลือแค่ 10% แล้วคุณทักษิณวันที่กลับไทยเนี่ยเป็นคุณทักษิณที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ในฐานะที่ผมพอจะเข้าใจความคิดของคนเพื่อไทยเนี่ยวันที่คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยทันทีที่คุณทักษิณเท้าแตะสนามบินเนี่ยเพื่อไทยทั้งพรรคและรัฐบาลคุณเศรษฐาทั้งนั้นเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคือวันที่รัฐบาลเศรษฐาจะคะแนนพุ่งกระฉูดนะครับเหมือนพลุที่ถูกยิงในวันปีใหม่ นะครับแล้วเพื่อไทยทั้งพรรคก็จะกระแสนิยมพุ่งกระฉูดเหมือนกับดอกไม้ไฟที่ถูกยิงในวันปีใหม่ เพราะคุณทักษิณวันนั้นได้แสดงให้ลูกน้องเห็นว่าตัวเองมีดีลลับสามารถกลับไทยโดยไม่ติดคุกได้ นะครับนั่นคือความเชื่อ ยิ่งคุณทักษิณมาเมืองไทยแล้วไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องติดคุกเลยเนี่ยคนก็ยิ่งมองว่าโอ้โหนายแย่นายสุดยอดว่ะนายดีลได้นายเป่าคดีได้นายแบ็คดียิ่งเป็นลูกน้องระดับแถว2แถว3ยิ่งพูดกันส่งเดชในแบบที่ถ้าพูดในที่สาธารณะเนี่ยเผลอๆจะโดน 112 กันทั้งพรรคสำหรับคนที่พูดแบบนั้นเนี่ยนะพูดกันส่งเดชต่างๆนานาเยอะไปหมดมันวันที่กลับเนี่ยเป็นวันที่แบบความเชื่อมั่นของเพื่อไทยในพรรคและลูกน้องทั้งหลายเนี่ยพุ่งทะลุเพดานแต่พอถึงวันนี้ทันที่คุณทักษิณโดนคดี112เนี่ยผมคิดว่าความมั่นใจของน้องนี่มันดิ่งเหวสุดหวบเพราะวันกลับเนี่ยคือวันที่เชื่อมั่นว่าตัวเองแบ็คดีไม่ต้องติดคุกนะครับได้รับการ พักโทษ นะครับนอนโรงพยาบาล6เดือน ป่วยอะไรไม่รู้แต่ไม่มีใครเชื่อว่าป่วยออกมาก็เข้าเฝือกไม่กี่วันแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินสายไปเชียงใหม่ไปขอนแก่นต่างๆนะลูกน้องยิ่งเห็นยิ่งเชื่อว่าโหนายแบ็คดีนายทำอะไรไม่ผิดพรรคเรารอดแล้ว ทุกคนช่วยเราเป็นรัฐบาลยาวแน่นอนแต่ตอนนี้คะแนนนิยมมันดิ่งเหวและยิ่งคะแนนนิยมดิ่งเหวเนี่ยสภาพคุณทักษิณวันนี้เนี่ยมันดิ่งเหวยิ่งกว่าวันที่ปรากฏตัวหลังออกจากโรงพยาบาลแล้วใส่เฝือกซะอีก